ไอสัตว์ไม่ลงหนังสือพิมพ์เลยเหี้ยแล้วนะไอ้เหี้ย
ออกจอสร้อยเออรอบนั้นดังเกินนี่เอ้ย
เออ ที่ที่ตำรวจมาเยอะ
ที่ตำรวจมาเยอะๆอันนั้นก็คือ meeting เหมือนกันก็
อ๋อ meeting meeting
เป็นก็เป็น meeting เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะคลิปนี้มีพริตตี้มีมีมีผู้หญิงไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไปไปดูแล้วไปแล้ว
Very good. See you. Goodbye.
สวัสดีครับผมมังกรเลสแบร์ครับ
ผมปั๊บ Honda Knight ครับ
วันนี้นะฮะผมจะมาเล่าเรื่องถึงว่าปั๊บ Honda Knight เนี่ย ที่มาที่ไปของเขาเนี่ยเป็นยังไงจากวัยรุ่นจนมาถึงวันเนี้ย
ก็ยังวัยรุ่นอยู่เว้ย
นะ
ก็ยัง
การเดินทางของเขาเนี่ย มาถึงขนาดนี้เขามายังไงบ้างเขาผ่านอะไรมาบ้างเรารู้จักมากี่ปีครับ
โอ้โหถ้าย้อนเท้าความไปเราต้องมีสิบปีนะเว้ยพี่
สิบปี
สิบปี
ตอนนั้นป้าทำอะไรอยู่
เอ็กบาร์ไง
เอ็กบาร์
เออเป็นครั้งแรกที่เรารู้จักกันก็ตอนที่ พี่บังอยู่ชอช้าง
ถูกต้อง
แล้วก็เราก็เริ่มมารู้จักกันแล้วก็สนิทขึ้นก็ช่วงนั้นแหละ
พี่บอกว่าเอ้ยอยากทำเสื้อให้
เอออยากทำเสื้อให้ใช่ใช่ใช่
อ่าถูกป่ะ
ใช่ใช่
ข้างหลังจำได้เลยเนี่ยเป็นรูปเอ็กบาร์เออตอนนั้นไอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
Honda Knight เนี่ยมันเริ่มต้นมายังไง
Honda Knight เริ่มจากเพื่อนกันที่มีรถ Civic สามประตูพร้อมกันสิบคัน
ครับ อ่า
สิบคันก็มีแบงค์สตรีทเมทัล
อ่า
มีผมมีกลุ่มพี่แฮกอะไรเงี้ยแล้วก็อีกประมาณอีกหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็แบบชอบขับรถไป
อ่า อ่า
meeting งานนั้นงานนี้งานนั้นงานนี้
เออ
เสร็จปุ๊บมีอยู่วันหนึ่งผมไปงานจนผมรู้สึกเลี่ยน พอผมเลี่ยนขึ้นมาแล้วเราไปแล้วเราก็จอดรถเฉยๆมันเหมือนงาน meeting ทั่วไปเราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยปีสองพันสิบสาม ลองจัดเองแม่งเลยเพราะว่าตอนนั้น X Bar ที่สาขาไอ้ที่ที่เพิ่งเปิดใหม่ที่ครั้งที่สองอ่ะ ผมอยู่ในปั๊มในปั๊มร้างพอดี
อ่า
ผมก็เลยมีพื้นที่กว้างอยู่
ปั๊มเอออยู่ตรงเออเลยอู่พี่เก่งมาหน่อยนึง
ใช่สุคนธสวัสดิ์สมัยก่อนอยู่สุคนธสวัสดิ์อยู่ในจ้าอ้าจะมีร้านค้าหลายๆร้านที่ผมดึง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 เข้ามา
อ่าอ่าใช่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  อ่าอ่าอ่า
เป็น area ของพวกผมเอง
อ่า
นั่นแหละก็เลย จัดอีเวนต์ตรงนั้นขึ้นมาเป็นฉอยี่สิบบวกจะเป็นคนที่อายุยี่สิบขึ้นไปถึงจะเข้าได้
ตอนนั้นมีร้านเบอร์เกอร์ของเพชร
อ่าร้านเบอร์เกอร์เอ
เออเอพีอาร์แล้วมีร้านเกม
เอ็ม พี ของพี่เพชรใช่ ร้านเกมใช่ของพี่กราฟ
อ่าแล้วก็มี
ใช่มี X Bar
ยาลาเทค
ใช่แต่ก็มี Data Tech อยู่ข้างใน
ยาลาเทคอีกเออเออเออโซนเป็นโซนนิ่งเลยนะเออ
ใช่ใช่ใช่แบ่งเป็นโซนใช่ก็คือผมจะมีเป็น work ของผมเลยครึ่งหนึ่งของปั๊มอะคือพวกผมอยู่ก็เลยตัดสินใจกันว่าเออเฮ้ยเราลองจัดงานกันเองดูบ้างดีว่าก็เลยจัดอีเวนต์ขึ้นมาแม่งเลยเป็นอีเวนท์ที่อาจจะดูแบบเถื่อนมากในพื้นที่เล็กๆอ่ะเราคัดรถเข้ามาแปดสิบคันแล้วก็
อ่า
มีการ burn ใช้เสียงใช้ควันในสถานที่ที่มันไม่ควรจะใช้
เขาไม่หมู่บ้านรอบๆเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เออหมู่บ้านรอบๆเลย
เขาด่าวะ
ไม่ได้ด่าอะไรก็ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรวันนั้นอ่ะเราก็แบบจัดการกันชุดใหญ่เออแล้วก็มีรถ circuit มีรถ Gymkhana มาโชว์
คือจัดงานขึ้นมา
ใช่จัดงานนี้ขึ้นมา
วันนั้นกี่คัน
วันนั้นแปดสิบคันประสบความสำเร็จมากพอสมควรในครั้งครั้งนั้นเพราะว่าเป็นงาน
อ่า
Honda ครั้งแรกในประเทศไทย
อ่า
ที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นมา
โอเค แล้วแล้วครั้งที่สองอ่ะ
แค่นั้น ครั้งที่สองก็จะเป็นพวกงานออโต้ซาลอนงานที่ The Walk ครับ
ครั้งที่สองครั้งที่สองออโต้ซาลอน
ใช่
ครั้งที่สาม
The Walk
เดอะวอล์กครั้งที่สี่
ใช่ เอ่อจริงๆมันมีหลายครั้งถ้าเป็นอีเวนต์เลยมันเป็นมันมีแค่สามครั้ง
เอาอีเวนต์พอ
อีเวนต์ก็จะมี Honda Night Event ครั้งแรกก็คือที่สุคนธสวัสดิ์ครับ
อ่า
ครั้งที่สอง The Walk ครับ
อ่า
ครั้งที่สาม ลืม
ที่ที่ตำรวจมาเยอะ
<laughs> ที่ตำรวจมาเยอะๆอันนั้นก็คือ meeting เหมือนกันก็เป็นก็เป็น meeting เหมือนกันคือ
อ๋อมีติ้งมีติ้ง ไอสัตว์ได้ลงสื่อพิมพ์เลยเหี้ยแล้วนะไอ้เหี้ย
<laughs> ออกจอสร้อยเออรอบนั้นดังเกินนี่เลย
เออ แม่งออกออกออกสื่อพิมพ์เลยงานนั้นนะใช่ป่ะ
เออใช่คือตอนนั้นมันเป็นธีมที่เราต้อนรับมาเล
เออ
เพื่อนมาเลเพื่อนเพื่อนเริ่มรู้จัก Honda Knight มากขึ้นแล้วก็เข้ามาหาผมทางเพจ แล้วก็เลยชวนมาว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดว่า you อยากมาเที่ยวไทยอย่างเงี้ยมันช่วงงานออโต้ซาลอนพอดี you บอกผมนะอะไรเงี้ยแม่งก็เลยจัดรถขึ้นมาที่ประเทศไทยอ่ะยี่สิบคัน ขับจากขับจากมาเลเซียขึ้นกรุงเทพ
อ่า
อ่านั่นแหละผมก็เลยต้อนรับ เออใช้คำว่าต้อนรับแล้วกันก็เลยจัดต้อนรับสักชุดใหญ่ไปหน่อย
คือมึงเอาตำรวจมาต้อนรับเขาด้วยไอ้เก้ไม่ปิดไม่ปิดหมดเลยนะตำรวจตรงนี้นะที่เมืองทองนะไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ แม่งครั้งนั้นคือเราตั้งใจแค่ในปั๊ม rest area
อ่า
เออตอนปั๊มแตกก็คือไปก็แตกจริงๆอ่ะแม่งไปได้แค่ชั่วโมงเดียวอ่ะปั๊มแม่งแบบระเบิดแล้วอ่ะ
เออ แล้วทำไงต่อ
ยาวมายันตรงที่จ่ายด่านจ่ายตังค์จอสอร้อยขึ้นปุ๊บเลยบอกว่าเฮ้ยย้ายเลยเว้ยไอ้เหี้ยไป
อ่า แล้วทำไง อ่า
เมืองทองลานทะเลสาบเลยแล้วกันไหนๆก็ใหญ่แล้วเราก็คุยกับทางโกคาร์ทอิมแพคเขาไว้
อ่า
ก็ไปแห่กันไป ก็ไปอยู่ในนั้นอีกอีกจนเต็มลานอ่ะเอออยู่ได้พักหนึ่งแล้วก็ตำรวจปิดกล่อง
เออ
ปิดกล่องด้วยสาเหตุที่เราซวยเราเป็นแพ้รับบาปในวันนั้นนะก็
อ่ะคุณผู้คุณผู้จัดต้องรับรับผิดชอบอยู่แล้ว
ไม่เออใช่มันเรื่องมันส่วนหนึ่งแต่ว่าในวันนั้นน่ะคือมันจังหวะที่ เรากำลัง move จากปั๊มอ่ะไปที่นู่นแต่ก่อนหน้านั้นที่ที่คนที่อยู่ที่เมืองทองอ่ะ มันเสือก burn รถ burn รถกันก่อนหน้านี้แล้วมันก็หายไปแล้วจังหวะที่เราแม่งไปเสียบพอดีเออเราเลยซวย
อ๋อ เออ อันนี้อันนี้เรื่องเรื่องนี้เรื่องเป็นเรื่องที่ดีนะฝากฝากบอกคนที่ดูตอนนี้หน่อยครับว่าเวลาจัดงานต้องทำยังไง
อืม จัดงานควรขอสถานที่ครับ
เออ
หนึ่งเลยคือควรขอสถานที่
แล้ว
เราควรเช็คแล้วเราควรขอกับทางผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่าทางเขตอะไรก็แล้วแต่
แล้วผู้มาร่วมงานนะ
ผู้มาร่วมงานก็
ก็อย่าเบิ้ล
เอออย่าเบิ้ล
อย่าเบิ้ลอย่าเบิ้มอย่าเบอร์อะไรเงี้ยเรามาจอดโชว์สวยๆพอใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่มาพบปะเพื่อนๆกันคุยเล่นกันดีกว่าอะไรอย่างงี้
อ่า เพราะว่าเพราะว่างานอ่ะถ้าเกิดเราจัดรถโชว์ก็คือรถโชว์
ใช่
ถ้าเกิดเราจัดรถวิ่งรถแข่ง
ก็อยู่ในสนามจริงๆเออก็ไปในสนาม
ในสนาม เพราะว่าทุกวันนี้เราก็กำลังทำแบบนี้กันอยู่ถูกต้องไหม
ใช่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 
อย่างอย่างงาน Honda Fest เนี่ยเราก็มีพื้นที่ให้เราวิ่ง drag กัน
ใช่
ส่วนหนึ่ง
ใช่
พอเอาบันพอเอาแค่อารมณ์พอ
ใช่เอา feel พอใช่
ผมพูดถูกไหมเออเอา feel พอนะฮะคือผมจะบอกว่าผู้ร่วมผู้ร่วมงานเนี่ยเวลาเวลามาเนี่ย เอาแค่แบบว่า อย่าเบิ้ลอย่า burn ถ้าเกิดเป็นสถานที่ที่เรามาโชว์งานขอความร่วมมือนิดนึงนะฮะไม่งั้นต่อไปก็จัดลำบาก
ลำบากใช่ใช่ก็เหมือนในครั้งนี้แหละที่ที่ครั้งเมื่อปีที่แล้วที่ผมจัดที่
ถูกต้องไหมเออเออ
เซ็นทรัลอีสต์วิล
อ่า
ก็เหมือนการโดนทั้งตำรวจทั้งทหารเลยรอบที่แล้วก็เลย
อ่า
move มาที่ตลาดร่มเขียวตรงเลียบทางด่วน
อ่า
อ่าโอเคตรงเลียบร่มเขียวก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เลยพอในช่วงช่วงนั้นน่ะเมื่อปีที่แล้วผมรู้สึกว่า รถมันเริ่มค่อนข้างเยอะขึ้นบวกกับที่ผมเองไม่ค่อยว่างด้วยก็เลยทิ้งช่วงจากจากปีที่แล้วมันจนปัจจุบันก็ครบปีพอดี
อ่า อ่า แล้วปัจจุบันนี้ฮะเราจัดที่ไหนนะตอนนี้
ที่นี่ก็เอ่อ walking market ครับรามอินทรากมเก้าเป็นตลาดใหม่ที่เพิ่งเปิด
ตลาดเนี้ยนะฮะเราจะศูนย์รวมรถซิ่งรถแต่งคนที่ชื่นชอบรถอ่ะไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่นะฮะคือคนรักรถอ่ะจะอยู่ที่ตลาดนี้กันเดี๋ยวพี่จะมีคนหลายๆคนนะฝากถึงปั๊บ
อืม
เขาก็ปรับไปตามดูในคลิปด้วยกันนะ
โอเค
นะฮะ
เอาฝากถึงผมด้วยเหรอ
ใช่
ต้องบอกงี้ครับว่าผมเนี่ยตอนทัวร์ครั้งแรกเนี่ยผมเจอปั๊บก่อนเลยนะ
ครับ
คนแรกเลยนะครับวันนั้นผมก็ยังแบบ ยังไม่ได้แบบมี คนรู้จักมากประมาณขนาดเนี้ยครับเขาก็แบบให้ความร่วมมือดีมากนะครับเขายังพูดกับผมในคลิปผมเลยว่า เขาเป็นผมมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ผมเดินด้วยมือถือเดินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือเขาแบบ ให้ความร่วมมือในโปรเจกต์ผมตลอดเวลาใน
ครับ
ผมจะทำอะไรใหม่อย่างเงี้ยถ้าย้อนกลับไปดูแบบ รายการผมที่เป็น The Garage ที่แบบไปถามตามอู่เนี่ยเขาก็คือ อี พี แรกครับ
สวัสดีครับให้ขออีกที The Garage อี พี หนึ่งที่นี่ SQUAD ACCESSORIES FOR CARS
ก็ผมก็เห็นว่าเขาเติบโตมา ตั้งแต่วันที่ผมไม่มีเพจเหมือนกันนะครับจนวันนี้มีคนมาร่วมงานเยอะขนาดนี้ผมว่าเขามาได้ไกลมากครับ
สุดยอดนะ
ใช่
โอเค
ยอดครับ
ก็พี่ปั๊บนะเห็นนะแต่แบบวัยรุ่นนะเล่นรถมาด้วยกันนะโหวันนี้เขาเรียกว่าสมาชิกหรือว่าคนที่ชื่นชอบในตัวเขาแล้วก็ Honda Knight เนี่ย
อ่า ครับ ครับ
เดินทางมาถึงวันนี้แล้วค่อนข้างชื่นใจแทนแกนะต้องฝากด้วยวัยรุ่นเนี่ยอยากทำอะไรรีบทำตามฝัน
นะ
ถ้าบอกถึงปั๊บเนี่ยต้องบอกว่าต้องเป็นเป็นน้องคนหนึ่งนะที่แบบว่าเขามีความตั้งใจมาก
ครับ
จนตอนนี้ Honda Knight เนี่ยต้องบอกว่าคนที่เล่น Honda ไม่มีใครไม่รู้จักฝากบอกปั๊บด้วยว่าทำต่อไปนะแล้วพวกเราก็ยินดีมาร่วมกิจกรรมกับปั๊บทุกครั้งที่ปั๊บจะจัดกิจกรรมดีแบบนี้
คือก็สุดยอดนะครับปั๊บสามารถเรียกรถมาได้เยอะขนาดนี้ คือผมว่าเขาเป็น
อ่า
influ ที่ดีคนหนึ่งเลย
ครับ
แล้วก็ปั๊บก็เป็นคนที่แบบอัธยาศัยดีอะนะคนก็เลยรักเขาเยอะ
อ่า
ผมว่าแบบไม่ธรรมดาดูดิรถมาในงานเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
ที่จอดรถในตลาดเนี่ยประมาณแปดร้อยคัน ผมว่าวันเนี้ยน่าจะเกิน
ครับ ครับ
คือน่าจะมาประมาณพันน่ะเออต้องมีอ่ะ
อ่า
อันนี้แบบโอ้โหยอมรับเลย
เดี๋ยวก่อนนะคลิปนี้มีพริตตี้มีมีมีผู้หญิงไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไปดูแล้วไปแล้ว
ได้ได้ต่อเอาเอาปั๊บก่อนเอาปั๊บก่อน
ปกติปกติดูบังต้องมีพริตตี้มีผู้หญิงนี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาเหรอไม่มีเหรอโธ่
ทีนี้งบงบงบหมดงบหมด
หมดเหรอเออ
สปอนเซอร์ไม่เข้าเลยโอ้
เอาไปให้มิกกี้หมดจะโถเอ้ยบังนั่นก็ โดยส่วนตัวผมไม่รู้จักเขาแต่พอผมได้มาทำช่องอะไรอย่างเงี้ยก็รู้จักแหละรู้จักร้านเขาสควอตใช่ไหมแล้วรู้ว่าเขาทำ
อ่า ครับ
Honda Knight
อ่าอ่า
เขาทำทีมแข่ง circuit เขาเป็นนักแข่งเองด้วยอ่า
ใช่อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าถามว่ามีอะไรจะฝากเขาไหมก็เขาน่าจะเป็นคนที่เก่งแล้วก็อยู่ใน Honda มานานคนหนึ่งเป็นคนจัดงานนี่นี่ใช่ไหม
ใช่
ทำ Honda Knight
เก่งนะถือว่าเก่งไหม
ใช่ครับถือว่าโอ้มาได้ขนาดนี้ก็น่าจะเก่งแล้วแหละ
อยากฝากอะไรบอกถึงน้องกันไหม
ก็ดีแล้วน้องทำดีแล้วนะจัดงงจัดงานนี่ใหญ่โตเนี่ย
นะ อ่า
คนมาเยอะมันเป็นร้อยนะ
อ่าผมบอกให้นะวันนี้ผมว่าคุณสำเร็จนะ
เหรอ
ในการจัดงานตรงนี้คนเยอะมาก
เยอะมากจริง
สนุกมากนะ
อ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus.